สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มินจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า หกสิบหก วิธีลับคมสมอง สมองแกร่งขึ้น คิดไว จำแม่น ปราดเปรื่อง สมองของเรานะคะ เป็นอวัยวะที่พิเศษที่สุดในโลก มีความยืดหยุ่นสูงและสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ไม่ต่างจากการปลูกต้นไม้ค่ะ หากเราเลือกปลูกเมล็ดพันธุ์ใด ไม่นานเมล็ดพันธุ์นั้นก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นไม้ใหญ่ที่เราได้เลือกมา และที่สำคัญนะคะ เราสามารถฝึกสมองให้แข็งแรง เพื่อยืดอายุการใช้งานของมันได้อีกด้วยค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นงานเขียนของนายแพทย์โทชิโนริ คาโตะ ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองชาวญี่ปุ่น ซึ่งในเนื้อหาเนี่ยเขาจะสอนเกี่ยวกับการกระตุ้นสมองทั้งแปดด้านของมนุษย์ ผ่าน หกสิบหก วิธีการฝึกฝนค่ะ ซึ่งมินจะเลือกหยิบตัวอย่างมาบางวิธีจากแปดด้านนะคะ มาดูกันว่าเราสามารถพัฒนาสมองของเราได้ด้วยวิธีการใดบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีกระตุ้นสมองหรือว่ารหัสสมองทั้งแปดด้านนะคะ สิ่งสำคัญที่เราควรทำก่อนคือ กระตุ้นรหัสสมองค่ะ ซึ่งสามารถทำด้วยสามวิธีด้วยกัน คือ หนึ่ง ปรับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันค่ะแค่ปรับกิจวัตรประจำวันเล็กน้อยนะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นรหัสสมองค่ะ ข้อที่สอง รู้จักนิสัยของสมอง ซึ่งมีจุดเด่นอยู่สี่ข้อ คือ หนึ่ง ความรู้สึกดีใจเมื่อได้รับคำชม เช่น พูดจาดี สวย เป็นคำชมที่กระตุ้นการทำงานของสมองเป็นอย่างดี ข้อสอง การใช้ตัวเลขทำให้เข้าใจได้ง่าย เช่น เราบอกว่ามีสี่ข้อ สมองก็เริ่มเข้าใจได้ง่ายกว่าพูดร่ายยาวไปเรื่อยๆ ข้อสาม การกำหนดเส้นตาย เช่น มิ้นจะอัดพอดแคสต์ให้เสร็จก่อนเที่ยง พอพ้นกำหนดเส้นตายอะค่ะ สมองก็จะหลุดพ้นจากความคิด ที่เรายึดติดว่าเราต้องอัดพอดแคสต์ และข้อสี่ การพักผ่อนทำให้การแสดงออกดีขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องการนอนหลับพักผ่อนที่พอเพียง เจ็ด ชั่วโมงต่อวัน หรือว่างีบช่วงกลางวันค่ะ และข้อที่สาม ในการกระตุ้นรหัสสมอง แสดง แสดงสิ่งที่คิดที่เราอยากทำออกมา คือคนเราค่ะจะทำได้ดีก็ต่อเมื่ออยากจะทำมากกว่าถูกบังคับ เช่นการที่ลูกน้องถูกเจ้านายสั่ง รหัสสมองจะตกอยู่ในสภาพผู้ถูกกระทำ และต่อไปจะนำไปสู่ การกระตุ้นสมองทั้งแปดด้านของมนุษย์ค่ะ ด้านแรกนะคะ คือรหัสสมองด้านความคิด วิธีการฝึกฝนเนี่ยจะเน้นให้เราใช้สมองไปกับการทำในสิ่งใหม่ๆ หรือไม่คุ้นชิน เช่น การแข่งเกมให้แพ้ คือเล่นเกมอะไรก็ได้ให้เราแพ้คู่แข่ง เพื่อเป็นการเปลี่ยนมุมมอง เพิ่มความสามารถในการรับรู้ และขยายขอบเขตรหัสสมองด้านความคิด ให้มีขนาดที่กว้างใหญ่ขึ้นค่ะ ต่อไปรหัสสมองด้านที่สอง ด้านอารมณ์ ด้านในของสมองลึกๆ ด้านหน้าก็จะมีส่วนรหัสสมองด้านอารมณ์ค่ะ ส่วนนี้เจริญเติบโตได้ตลอดชีวิตและแก่ตัวช้า คนที่มีอารมณ์แปรปรวนมากควรฝึกรหัสสมองด้านอารมณ์ค่ะ รหัสสมองส่วนนี้สัมพันธ์กับความคิด เปรียบเทียบง่ายๆ คือรหัสสมองด้านอารมณ์คือเตาไฟ และรหัสสมองด้านความคิดคือกาน้ำร้อน ตัวอย่างวิธีในการฝึกรหัสสมองด้านอารมณ์นะคะ เช่น บอกตัวเองก่อนออกจากบ้านว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะไม่โกรธ ในสมองบริเวณที่ใช้ในการศึกษาหาความรู้กับบริเวณควบคุมอารมณ์จะอยู่คนละที่กันค่ะ คนฉลาดนะคะ เขา เขาสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ได้ดี หรือที่เรียกกันว่าความฉลาดทางอารมณ์ หรืออีกวิธีคือให้จัดลำดับ สิบ เรื่องดีๆ สนุกๆ ในอดีตให้นึกถึง ปกตินะคะ เราจะมีเรื่องเศร้าค่ะ วิธีการเปลี่ยนอารมณ์ก็คือให้นึกถึงความทรงจำในอดีต เพื่อกระตุ้นรหัสสมองด้านอารมณ์ แล้วให้นึกด้วยว่าอะไรที่สนุก และเราสนุกอย่างไร ต่อไปรหัสสมองด้านที่สาม รหัสสมองด้านการสื่อสาร ในส่วนนี้นะคะ จะเน้นเกี่ยวกับการสื่อสารกับบุคคลอื่นๆ ทั้งคนใกล้ตัวและคนไกลตัวค่ะ เช่น การพูดคุยกับพนักงานในร้านกาแฟ การเริ่มต้นบทสนทนากับคนที่เราไม่รู้จัก จะทำให้เราได้ใช้รหัสสมองในด้านการสื่อสารอย่างเต็มที่ เพราะว่าเราไม่อาจคาดเดาปฏิกิริยาของคู่สนทนาที่อยู่ตรงข้ามกับเราได้ค่ะ อีกทั้งยังได้ฝึกความกล้าไปในตัวด้วยนะคะ ต่อไปรหัสสมองด้านที่สี่ ด้านความเข้าใจ มนุษย์ทุกคนนะคะ ต้องใช้การตีความและการเข้าใจ ทั้งในสิ่งที่ผู้อื่นพูด และในสิ่งที่ผู้อื่นกระทำ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ ที่เราต้องทำความเข้าใจ หากเราต้องการกระตุ้นสมองส่วนนี้นะคะ ให้ลองกลับไปอ่านหนังสือเล่มเก่าที่เราเคยอ่านเมื่อหลายปีที่แล้ว แล้วเราจะพบว่าเราได้รู้สิ่งใหม่ๆ ที่ต่างไปจากการอ่านในครั้งก่อนอยู่มาก และอาจจะตีความเนื้อหาในหนังสือได้ในอีกมุมมองหนึ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน วิธีนี้จึงเป็นการกระตุ้นรหัสสมองด้านการเข้าใจได้เป็นอย่างดีค่ะ รหัสสมองด้านต่อไป รหัสสมองด้านการเคลื่อนไหว รหัสสมองส่วนนี้นะคะ จะเชื่อมต่อกับรหัสสมองส่วนอื่นทั้งแปดด้าน อาชีพที่รหัสสมองด้านการเคลื่อนไหวพัฒนาได้ดีก็คือนักกีฬา นักดนตรี เกษตรกรค่ะ ซึ่งตัวอย่างในการพัฒนาสมองด้านการเคลื่อนไหวนะคะ อาจจะเป็นแปรงฟันด้วยมือที่ไม่ถนัด ให้แปรงในด้านที่ไม่ถนัด ส่วนการขยับปากออกเสียงสระ พูดให้เร็ว เช่น R R E E E แล้วก็ลองแลบลิ้นค่ะ หรืออาจจะทำอาหารไป ร้องเพลงไป รหัสสมองจะส่งคำสั่งไปยังมือที่ทำอาหาร และปากที่ร้องเพลงให้ตื่นตัว ตรงนี้ผู้เขียนบอกว่าสามารถฝึกสติ เพราะเราต้องมีการควบคุมให้เราทำทั้งอาหารและร้องเพลงค่ะ รหัสสมองข้อที่หก ด้านการได้ยิน การฟังที่ดีนะคะ เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่ทุกคนควรมีติดตัวค่ะ เพราะในหนึ่งวันเราต้องฟังข้อมูลที่มาจากหลายคนหลายแหล่งข้อมูล ดังนั้นนะคะ เรามาฝึกฝนสมองในด้านการได้ยินให้ดียิ่งขึ้น ด้วยวิธีการฟังเสียงตามสายที่ร้านเปิด แล้วเก็บข้อความที่น่าสนใจค่ะ การฝึกนี้จะช่วยเพิ่มศักยภาพในการฟัง และจับใจความทางด้านภาษาได้ดีขึ้นด้วยค่ะ รหัสสมองด้านที่เจ็ด ด้านการมองเห็น การมองเห็นอยู่ด้านหลังของศีรษะ และเชื่อมดวงตาทั้งสองข้างค่ะ เวลาอ่านการ์ตูนนะคะ คนที่อ่านคำบรรยายจะเป็นคนด้านภาษา ที่รหัสสมองซีกซ้ายพัฒนาดี ส่วนกลุ่มหลังคือคนด้านการมองเห็นที่รหัสสมองซีกขวาพัฒนาดี คนที่เรียนเก่งได้เกรดดีๆ ส่วนใหญ่เป็นคนด้านภาษาค่ะ อาชีพนักแข่งรถ จิตรกร นักออกแบบ จะมีการพัฒนารหัสสมองได้ดีค่ะ รหัสสมองนะคะ ยังแบ่งออกได้เป็นสามประเภท คือรหัสสมองที่บอกว่ามองเห็นอะไร จับความเคลื่อนไหว และตัดสิน ตัวอย่างในการพัฒนาสมองด้านการมองเห็นคือ เวลาที่เราเดินผ่านทางรกๆอะค่ะ ให้มองหาพื้นที่ว่าง และเดินต่อไป หรืออาจจะเป็นการแสดงสีหน้าให้สื่ออารมณ์สิบแบบเป็นประจำทุกวัน หน้ากระจก ให้เรามองเห็นตัวเองว่าเราเป็นยังไงบ้าง และรหัสสมองด้านสุดท้าย รหัสสมองด้านการจดจำ ในส่วนสุดท้ายนี้นะคะ อาจจะเป็นการฝึกที่ยากขึ้นมาอีกหน่อย แต่ว่าไม่มีอะไรที่ยากเกินความสามารถของมนุษย์เราค่ะ พยายามหาจุดร่วมของคนที่เรารู้จัก แต่ทั้งคู่ไม่เกี่ยวข้องกันนะคะ เป็นการกระตุ้นรหัสสมองด้านการจดจำได้ดีค่ะ เพราะว่าการหาจุดร่วมของคนทั้งสองคน เราต้องดึงข้อมูลที่เรามีอยู่ มาทบทวนว่าสองคนนี้มีอะไรที่เป็นจุดร่วมกันบ้าง การพยายามเพียงเท่านี้ก็สามารถลับคมสมองด้านการจดจำได้แล้วค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ หกสิบหก วิธีลับคมสมอง ข้อดีของหนังสือเล่มนี้เลยเนี่ยคือช่วยให้ผู้ฝึกสามารถควบคุมสั่งการรหัสสมองทั้งแปดกลุ่มได้อย่างอิสระ และกระตุ้นให้เกิดแรงจูงใจในการทำความฝันให้เป็นจริงค่ะ ในการฝึกฝนรหัสสมองทั้งหลายวิธีที่มินกล่าวมาเนี้ยมีคำอธิบายอย่างละเอียดชัดเจน ผู้แต่งก็ใช้ภาษาง่ายๆนะคะ แทบจะไม่ค่อยมีศัพท์วิชาการทางการแพทย์ จึงเป็นหนังสือที่สอนวิธีปฏิบัติโดยแทรกข้อคิดมีสาระ อ่านง่ายสนุกแล้วก็นำไปใช้ได้จริงค่ะ และการฝึกส่วนใหญ่ยังทำได้ง่ายในชีวิตประจำวัน และการนำไปใช้บ่อยๆ ก็จะช่วยให้สมองด้านที่ฝึกมีความตื่นตัวและพัฒนาศักยภาพได้อย่างรวดเร็ว หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย